กันวันนี้
ลงทุนไปร้อยหนึ่งนะ
คิดว่าเราทำบุญรุ่นโชติก็แล้วกันเรามาทำครับ
มาดู สองเลยวะ
ก็ลองมาทำดูนะครับในช่วงที่จะถึงก่อนที่จะถึงปีด้วยกันอ้าวเจ้าหน้าที่
เอ๊สอง รางวัลใหญ่ไม่รู้ออกยังนี่
ดูแลน้องด้วยดูแลของเจ้าหน้าที่ของเราดูแลด้วยจะได้ยินของรางวัลให้เนาะ
ไปเรามาลุ้นกัน ไปครับ ไปครับ
ช่วงนี้ก็เรา
ทองคำทองคำทองคำ
หลายหลายท่านก็จะได้ของรางวัลใหญ่ๆไปเยอะนะครับ
ทองคำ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 
ก็ของรางวัลตอนนี้กำลังยังเหลือ
อ่ามาครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่งานของดีอำเภอปราสาทครับผมวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ
ไม่ก็ไม่เอาอีกจ้าอยาก
ฮะ เออไม่ก็ไม่ได้อะไรแล้วตลอดเลยเดี๋ยวเราไปชม
เอามานั่งได้เลยนะคะเชิญเลยจ้า
กันนะฮะโอเค ว่ามีอะไรสนุกสนานบ้างนะฮะ
สามใบสี่สิบจ้าจ้าเชิญจ้า
จัดไป เออ
เมื่อกี้วิ่งสองคนลูกมีพี่ขอด้วยหนึ่งคนเดี๋ยวนะ
เออ ไปครับ นี่
ถ้าหนูวิ่งคนเดียวโต๊ะเดียวหนูจะได้ตัวใหญ่
บิงโกครับเข้ามาเจอเลย เจอเจ้
สามใบสี่สิบจ้าซื้อห้าสิบบาทได้สิบใบค่ะ แล้วน่าเชิญนะคะรอบตัวใหญ่นะคะ อย่างไรวะหนู
ไป นี่สักลายครับสักลายเทคทูครับผม
เชิญนะคะรอบตัวใหญ่นะเชิญจ้าเข้ามานั่งได้เลย
เฮ้ย เฮ้ยหนูหนู
สามใบสี่
เราไม่เห็นหนูนะหนูเพิ่งมาเนี่ยเนาะ มีหนูนะ หนูแล้วก็ต่าย เอ้ยฝั่งนี้ระบายสี เสียงเพลงดังเนี่ยจะโดนลิขสิทธิ์ไหมวะเนี่ย เออลุงต้อมลุงต้อม ลุงต้อมลุงต้อม วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผมใครอยากมาก็มาได้เลยนะ เอ้ยมีตักปลาด้วย
ว่าทำอย่างไร
นี่
จะผลักดัน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแต่ละอำเภอแต่ละตำบลมานะครับผม เอ้ยบ้านวิชั่นเราคนเยอะแยะเลย
เมื่อคืนก็ได้แอบประสานกับฝ่าย
บ้านวิชั่นเรา บ้านวิชั่นเราคนเยอะ
อบจแล้วทำไมท่านต้องแอบ
ชั่นเราคนเยอะ
เพราะว่ากระซิบไว้ก่อนบอกว่าให้ท่านสุพจน์รีบส่งเรื่องไป
โอ้คนเยอะมาก
อบจจะช่วยมาอีกสามแสน
ข้างใน
เป็นการบ้านนะครับ
โอ้ย
เป็นการบ้านท่านสุพจน์
โอ้โหหมูหันครับหมูหันหมูหัน
คนอำเภอปราสาทราคา
หมูหันครับทุกคน
และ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  ตำบลไหนยังไม่มาก็ทยอยมาได้เลยนะครับ
อันนี้อะไรครับปากหม้อครับปากหม้อ
สิบเจ็ดตำบลแล้วครับ
อีกสามเนาะ
เอ้ยปากหม้อ
อีกสามครับตำบลไหนบ้างเอ่ย
ตำบลตานีมาแล้ว
เอาเริ่ม ครับผม
เทศบาลนิคมมาแล้ว
ไป
โคกยางมาแล้ว
ส่วนใหญ่ส่วนมากก็จะมีแต่อ่าเป็นซุ้ม
เชื้อเพลิงมาแล้ว
ครับ
สมุนมาแล้ว
ผ้าไหมนะเป็นผ้าไหมเป็นผ้าไหมเยอะเป็นผ้าไหม
ไลมาแล้ว
กันตรวจ
มีแต่ผ้าไหมเยอะ
กันตรวจระมวล
ระมวล กิโลแนแม่มา
เป็นผ้าไหม
ก็มาแล้ว
แล้วครับผม
ประทัดบุ
พระบุ
มาแล้ว
ครับผม
บ้านไทร
บ้านใส่มาหรือยังครับ
โอ้โหดูงาน
บ้านไทรมาแล้วโอหนุ่ม
ให้ชมงานครับ
อายกมือครับ
บ้านไทรอาแม่มาแล้ว
โอเคเอาแม่บอก
วันนี้มีมวยครับผมมีมวย
ตำบลปรือ
ปรือมาไหม
ใครอยากมาดูมวย
อามาแล้ว
แล้ว เชื้อเพลิงโอ้
ไปเยี่สิบบาทเอง
กล้วยทอดครับ
โชคนาสาม
ละยี่สิบบาทยี่สิบบาทก็จะมีของรางวัลให้ท่านไม่แน่นะครับ
โชคนาสามมาหรือยังจ๊ะ
ยังบอก
เมื่อท่านทำบุญแล้วท่านจะได้
เอาเหลือโชคนาสามนะครับ
ยี่สิบ
กล้วยสี
เชิญ
บาท
น้ำตาล
ตัวแทนจาก
ท่านอาจจะได้
กล้วยสีน้ำตาลนะทุกคนเมื่อกี้
อ๋อโชคนาสามมาแล้วนี่กำลัง
กำลังมาครับกำลังมาครับเรียนเชิญครับ
อาจจะได้พัดลมหรือท่านอาจจะได้จักรยานเอาลงมาเสี่ยงโชคดูสิว่าตรงนี้นี่
โชคนา โชคนาสามใช่ไหมครับ
โชคนาสามนะครับ
จะมีอะไรทารากาชาติทำบุญลุ้นโชคด้วยกันนะครับเพียง้
โอเคครับตาเบามาแล ว
ครับผม
ยี่สิบบาทนะครับใบละยี่สิบบาทแค่นั้นเอง
กังแอนอบต
ไม่แพงจนเกินไปนะครับ
ทุกคนก่อน
ทุ่งมนมาแล้ว
สำหรับพี่น้อง
ทุกคนมาแล้ว
อบ
เฮ้ย
ชาวอำเภอ
ตกัง
ช้าง
ปราสาทของเราเรา
แอนมาแล้ว
จะมาจากไหนวะเนี่ย
ถือว่าเราทำบุญด้วยกันก็แล้วกันนะครับทำบุญ
เทศบาลกังแอน เรียนเชิญนะครับเทศบาลกังแอนโคกสัก
เพื่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ เกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันก็ลองมาทำบุญลุ้นโชคด้วยกัน
มอบให้กับ ทุกอบตในการ
หิวไหมกินอะไรไหม
นะครับ ท่านที่ทำแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านที่ยังไม่ทำก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ
ฮะ นั่งกินข้างในเหรอ กินไหม
วันนี้ไม่มีนะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะไม่มีเรื่องเพราะฉะนั้นวันนี้รีบเร่งรีบเร็วหน่อยนะครับของรางวัลใหญ่ๆยังเหลือ
เออว่ะ มาเดี๋ยวเราจะพาไป
ห้าใบก็หนึ่งร้อยบาทอ่ะหนึ่งร้อยบาทบางที
เดี๋ยวเราจะพาไป
ยี่สิบบาทไม่แน่ท่านอาจจะได้จักรยาน
ลุ้นโชคกันนะครับนี่
ยี่สิบบาทท่านอาจจะได้แหวนทองอ่ะตอนนี้ของรางวัลเรา
มาดูกันว่า เราจะได้แหวนทองหรือเปล่า
ของใหญ่ๆเริ่มออกแล้วเนี่ยเริ่มยื่นให้เร็วๆหน่อยนะครับนี่
ไป
<laughs> โอ้อ่าเพราะว่าพี่น้องท่านมาให้กำลังใจมาอุดหนุนเพื่อทำบุญลุ้นโชคกันเยอะนะครับช่วงนี้ท่านที่ทำแล้วก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านที่ยังไม่ทำก็ขอเรียนเชิญนะครับยี่สิบบาทครับไปเพียงไปยี่สิบบาทเองนะครับถ้าห้าใบก็ร้อยหนึ่งนะครับซื้อบัตรแล้วก็ไปตักไข่ปลาเลยนะครับหยิบให้กับเจ้าหน้าที่ในวันนี้คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะครับถ้าโอกาสนี้ท่านจะเสียใจไปอีกหนึ่งปีหรืออาจจะนานแสนนานนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองแวะเวียนเข้ามานะครับใบละยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาท
เอากี่อัน รอบที่สองแล้ว ไอ้เรามารอบที่สองแล้วนะเนี่ยมารอบที่สองเราจะได้หรือเปล่า ขอได้แหวนทองครับทุกคนนี่ ตักไข่ ตักไข่ตักไข่ ตักไข่ ปิ้วปิ้วปิ้ว
ตอนนี้ของรางวัลเราใหญ่ๆยังเหลืออยู่นะครับอาจจะลงของใหญ่ให้หมดเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเพราะว่าเป็นคืนสุดท้ายในการที่
ปิ้ว ลมปิ้ว
ภารากาชาติทำบุญลุ้นโชคของอำเภอปราสาทหรือว่างานของดีอำเภอปราสาทของเรานะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตนำเรียนจูงมือสุดเด็ดของพี่น้องที่ยังไม่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็ขอเชิญนะครับฝั่งนี้
ไป ลุย หนึ่งงานคร
ให้กับัเจ้าหน้าที่ของเราได้หยิบสิ่งของของรางวัลนะครับหรือว่าลุ้นโชคนะครับ
บไป เฮ้ย สองได้ปะ
ก็ลองมาทำดูนะครับในช่วงที่จะถึงก่อนที่จะถึงปีใหม่แล้วเราก็ลองมาทำดูนะครับมาทำบุญให้กับเพื่อนมนุษย์ของเรานะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอปราสาทนะครับ
เอ๊สอง อีกสองงานอีกสองงาน
ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับพี่น้องที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้
เอ อสี่แล้วสี่แล้ว อีกอันหนึ่งเอาให้ได้ทองนะเอาให้ได้ทองนะ
นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยท่านที่ยังไม่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันก็ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเลยในฝั่งนี้เพียงใบละยี่สิบบาทก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับถือว่าเป็นราคาที่
มาดูนะเราจะได้อะไรเฮ้ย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 มันเกาะเอา
บ้านๆแล้วนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เงินบาทมันจะลอยตัว
ล่วงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะครับก็เลยของเงินบาทนั้นอาจจะ
เฮ้ย จึ๊บนี่ห้าอัน
ของยี่สิบบาทอาจจะไม่ไม่แพงสำหรับกับพี่น้องนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับในช่วงนี้ท่านที่แวะเวียนผ่านมา
อันละยี่สิบใช่ไหม อันละยี่สิบนะ ไป ลุยกันตัวไหน
อยากจะมาร่วมทำบุญลุ้นโชคด้วยกันอ้าวเจ้าหน้าที่
รางวัลใหญ่ไม่รู้ออกยังนี่
ดูแลน้องด้วยดูแลของเจ้าหน้าที่ของเราดูแลด้วยจะได้ยินของรางวัลให้เนาะ
ไปเรามาลุ้นกัน ไปครับ ไปครับ
ช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญจูงมือสุเกียรติของพี่น้องเลยนะครับมาร่วม
ไปครับ ไปครับ
ด้วยช่วยกันในส่วนของการ ทำบุญลุ้นโชคกับกาชาดของอำเภอปราสาทของเรา
ทองคำทองคำทองคำ
หลายหลายท่านก็จะได้ของรางวัลใหญ่ๆไปเยอะนะครับ
ทองคำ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 
ก็ของรางวัลตอนนี้กำลังยังเหลืออยู่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นของใหญ่ๆนะครับนี่พัดลมเราก็ยังเหลือจักรยานก็รางวัลด้วยกันนะครับมาร่วม
ทองคำ ทองคำ เออ
ร่วมทำบุญลุ้นรางวัลกับทารากาชาดอำเภอปล่อยให้หมดเลยจะไม่ให้มีเหลือนะครับอ่ะพี่น้องที่ ไม่รู้จะไปตรงไหนจับจ่ายสินค้าโอท็อปของอำเภอปราสาทเสร็จแล้วก็แวะเวียนมาทาง มา
ก็เข้ามาหาพอดี
ขอบคุณมากขอบคุณเป็นอย่างสูงไม่เป็นไรคิดว่าเราทำบุญด้วยกัน
เออเออ เกินดีครับผมนี่
เราทำบุญด้วยกันก็แล้วกันนะครับเราทำบุญให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับสิ่งหนึ่งประการใดอาจจะไม่คุ้มกับน้ำเงินของท่านก็คิดว่าเราทำบุญให้กับเพื่อนมนุษย์เรามีโอกาสแล้วนะครับมีโอกาสแล้วก็ลองมาทำดูมาลุ้นโชคดูมาทำบุญลุ้นโชคด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับพี่น้อง
สิ่งของที่เราได้ครับ ไป มีมาม่าสองนะมีแฟบด้วยแฟบ ฝาชี ฮะ ฮะ
ไม่ใช่ชื่อตัวเอง
เอ้ ย
อายุตื่นเต้นติดเฮ้ย
ของแท้
อ่าสามท่านสามองค์การบริหารส่วนตำบล
เดี๋ยวขอเรียนเชิญอีกสามตำบลด้านหน้าฝั่งทิศใต้เลยนะครับเราจะมาจับมือกัน
เชิญครับ
เรียนเชิญครับ
ไปทางไหนไปทางนู้นไปทางนู้น
ตื่นเต้นจนก้าวขาไม่
ตำบล
ทางนู้น
ออกครับ
สมุทรตำบลกังแอนตำบลโคกยางเรียนเชิญนะครับมายืนด้วยกันทางฝั่งทิศใต้
เอาไปก็ถือเนี่ย
ก้าวขาไม่ออกครับ
อันนี้มา
โอ้โห
อบตทั้งสามแห่ง
ถูกต้องครับ เชิญด้านทิศใต้ครับ
มีลุ้นอีกแล้ว
ครับ
โคกยางนี่
และ
ตลอดเลยค่ะท่านมีลุ้นตลอดเลย
นะครับ มีลุ้นด้วยกันครับอะไรการบริหารส่วนตำบลสมุทรนะครับ
สมุดครับ
ป้ายอยู่ด้านหลัง
ป้ายอยู่ด้านหลังครับ
และชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ เป็นผู้ที่รับรางวัลชนะเลิศการประกวดซุปของดีประจำถิ่นพอเพียงพออยู่ทองกินถิ่นปราสาทครับผมได้รับถ้วยกังแอนครับผม
ทำไมไส้กรอกขายดีอะ
นั่นแหละ
นะครับ
คนลุมเลยไส้กรอก โอ้ยอันนี้เราเข้ามาในโซน โซนของกินแล้วนะ นี่ ของกินก็ทั่วไปครับผมที่ทุกคน เคยเห็นเห็นกันนะฮะในงาน อันนี้มาเอาไหนเอารวมสี่สิบบาทเนาะ
เชิญจ้าเฮ้ยคนหล่อ เอาไปเลย
เอารวมสี่สิบครับผม
ครับผม ทำไมหน้าบูดขนาดนั้นล่ะฮะ
แล้วยูจะเล่นรถไฟเหรอครับ เล่นรถไฟใช่ไหม นั่งนี้ใช่ไหม เอ้ย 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 เอ้ยไปจับดีๆจับดีๆไป ไป
ขอบคุณครับขอบคุณเสียเบียร์นะ ป่าพอดีฮะ เอาให้สุดเอาให้สุดวะ เอาการันตีความมันความสวยน้อยเนื้อกับด้านหน้าครับเดินในมาเลยเด้อ เอาแวะเวียนเรียนเชิญมาสวนสนุกพวกเราได้นะ กับสวนสนุกสัญจรโชคอนันต์โปรโมชั่นเด้อ เอาเชิญเลยเชิญเลยนะ เอาวันสุดท้ายแล้ววันสุดท้าย อย่าก้มอย่าก้มเด้อ เดี๋ยวมันสิหักเด้อ บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนนะ อึดใจเดียวอึดใจเดียวดีเด้อ เอาไม่รอไม่คอยนะฮะรุยนั่งเลยนะ
มาครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ นั่งพักสักครู่นะครับผมก็ นี่เราอยู่บ้านวิชั่นครับ บ้านวิชั่นคาเฟ่นะครับผมอุดหนุน มาซื้อยำนะฮะ ยำ ครับผมมานั่ง รับประทานนะฮะพักก่อนนะเดี๋ยวเราจะไป
ท้ายฝั่งนี้เลยนะ
ลุยกันต่อนะครับผมจัดไป let's go
ด้านล่างก็มีบัตรมีตั๋วแล้วต่อแถว เอายังไม่มาทำอะไรก็ได้เว้ย สายแล้วเอาใครยังไม่เล่นถือพลาดแน่นอนนะ อันหนึ่งปีมีครั้งนะกับงานกาชาดและของดีประสาทเด้อ
อ่ะนั่งลงแล้วแม่จะถ่ายรูป
ยังไม่เล่นนะเจอกันคนละฝั่งคนละฝั่งนะ ส่งท้ายแล้วส่งท้ายแล้ว
เออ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  เออเออสุดยอดเลย เอ้ย เอ้ยสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย เออดูดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ด้านล่างใครมีบัตรมีตั๋วแล้วต่อแถวขึ้นมาในฝั่งขวา
แล้วนายต้องก้มตลอดเลยนะ อ่าอย่าอย่าอย่า
อาชีพปัจจุบันก็ไม่ใช่อะไรนะคะเป็นสัปเหร่อนะคะหรือว่าชวนลิ ค่ะตำบลถัดมานะคะ
คนเยอะนะคนเยอะมากเลย
ตำบลหนองใหญ่ค่ะ หมายเลขหกค่ะ นางสาวอภิชยาสุขสบาย น้องนุกนิกค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอปราสาทที่น่ารักของหนูนุกทุกท่านค่ะน้องนุกนิกผู้แรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านและท่านคณะกรรมการเอ็นดูสาวน้อยหนึ่งร้อยสิบกิโลคนนี้ด้วยนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
สาวน้อยร้อยสิบโล
ค่ะน้องนุกนิกนะคะอภิชยาสุขสบายนะคะปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะสัดส่วนนะคะ สี่สิบสี่ สี่สิบสอง และ สี่สิบหก ค่ะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ กิโลส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะวันนี้มาในชุดผ้าไหมสีฟ้านะคะทรงผมตั้งหม้อนะคะปักดอกไม้ระยิบระยับเลยนะคะ บ่งบอกถึงความงามและความยิ่งใหญ่ของตำบลหนองใหญ่อุ้ยกบมาแล้วค่ะ หนองใหญ่นี่มีกบนะคะกบยัดไส้ของแท้นะคะแล้วก็
เฮ้ยกบกบกบ กบ
หมูหันด้วยนะคะ ถ้าตกรอบนะคะ สงสัยพรุ่งนี้จะเห็น หมูหันนุกนิกค่ะ ที่บ้านคงเอาไปทำหมูหันนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะดอกไม้ก็ยังมีอยู่นะคะมีผลกับรางวัลขวัญใจมิสแกรนด์บอสด้วยนะคะ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเราสนับสนุนกาชาดนะคะกาช
ช่วยเราเราช่วยกาชาดค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดน้องเจมมี่ ว่าที่ร้อยตรี จิรประภาดาเรืองฉาย ปัจจุบัน ยี่สิบสี่ ปี สำเร็จการศึกษาจากมหา
อ้าวไม่เสีย
ราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์สาขาพืชศาสตร์
เอ้ยไม่ไม่ไม่
ตำแหน่ง ที่ช่วยปฏิบัติงานโครงการนาแปลงใหญ่
เดี๋ยวดราม่าเรื่องใหม่อีก เดี๋ยวดราม่าเรื่องใหม่อีก
ณ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์ค่ะ บริหารส่วนตำบลเชื้อเพลิง
เอ้ยไม่เสีย เอ้ยไม่
ค่ะ สุดท้ายนี้ ขอแรงเชียร์แรงใจ จากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอปราสาทและเป็นกำลังใจให้น้องเจมมี่ด้วยนะคะขอบ
ค่ะน้องเจมี่ จิรประภาดาเรื่องฉายนะคะ มาในชุด ผ้าลายอัตลักษณ์อำเภอปราสาทสโรงไกรนะคะจงกระเบนนะคะ ทรงผมตั้งหม้อนะคะหม้อใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่ยิ่งกว่างานฮาปลิงกระใบตำบลตะเบาอีกนะคะวันนี้
จากตำบลบ้านพลวงหมายเลขสองน้องนอตโตะจากตำบลโคกยางหมายเลขสาม น้องกวินนะคะ เลยค่ะรอรอบสักครู่นะคะ
มาครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะ
หมายเลขสิบเก้า
ขออนุญาตเดินทาง เดินทางกลับแล้วนะครับผมก็ง่วงนอนแล้ว
หมายเลขสิบเก้า เลขต่อไปนะคะยี่สิบเอ็ด
เออ เดี๋ยว เจอกันใหม่ คลิปหน้านะ
ยี่สิบเอ็ดจ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
ยี่สิบเอ็ดนั่งได้เลยรอรอบสักครู่ค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบา ย